เพื่อนสาวค่ะ เย้ Good morning ค่ะ One day trip ของนิววันนี้นะคะ จะเป็น mini vlog คือนิวนัดเพื่อนมาถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นนะ อยู่ที่หอศิลปะวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ก็ถึงแล้วนั่งรอเพื่อนอยู่ เดี๋ยวจะให้ดู outfit มีเพื่อนมาถึงข้างในหอศิลป์แล้วหนึ่งคนนะคะ นิวก็ จะเดินไปหาเพื่อนแหละ อันนี้ก็คือดอกบัวที่เขาจัดแสดงตอนนี้นะคะ น้องก็จะค่อยๆหุบ แล้วก็ค่อยๆบานใหม่อีกครั้ง น่ารักมาก เข้ามาในหอศิลป์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่คาเฟ่ ในคาเฟ่น่ารักมาก มีแบบรูปน้องแมวเต็มไปหมดเลย รีวิวหน่อยว่าวันนี้เดินทางเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ คือรถมาแล้วก็หลับเลย
แต่งหน้ามาจากบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สวย ตื่นกี่โมง
ตื่นตีสี่ครึ่ง
มาสายสุดเลยวันนี้ คือกรีดอายไลเนอร์หนาขึ้น แล้วก็มีใต้ตา นิดนึง สีดำเหมือนเดิม all black I love all black
เราจะเริ่มดูงานศิลป์นะคะ จากชั้นบนรู้สึกว่าจะเป็นน้องผักนะคะ ผักที่เป็นเป่าลมเหมือนดอกบัวที่นุถ่ายให้ดู น้องจะแบบว่านอนแล้วก็แบบเด้งขึ้นมา เจ้มันจะล้มทับหัว น่ารัก เอาดิ น้องเด้งขึ้นมาเด้มันจะล้มทับหัว เหนื่อยไหมออกกำลังกายกันหน่อยนะ เอาอะไรมาจ๊ะ วันนี้เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งชุด
เสื้อผ้ารองเท้าต่าง
มันคือแบบมันไม่ใช่ผักแล้ว แล้วมันก็เป็นงานน้องหมาน้องแมวอะไรแบบนี้แทน คือจะมีแค่ตรงนั้นนะคะ ที่เราเดินถ่ายรูปกันเมื่อกี้
ๆเหนื่อยของต้นทวน
ใช่ เสียดายมากเลยมาไม่ทันน้องผักอ่ะ
แล้วผักกาดแกนิสัยเสียจะทับหัวฉัน
สรุปก็คือว่าเมื่อกี้ก็เข้าไปดูรูปถ่ายแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอข้างในตรงที่พื้นที่จัดแสดง เพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวจะเอารูปที่เป็นภาพนิ่งมาฝากกันนะจ๊ะ
ว่าจะมาดูผักอีกรอบแต่ว่าน้องผักไม่มีแล้วก็เลยได้ดูงานอื่นๆแทน แต่วันนี้หอศิลป์คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วคนเยอะมาก
ลองหันหน้ามาฝั่งนี้สิ
อันนี้ตากล้องของเรานะคะ น้องนินิว นางแบบของเราคือ หญิงอ้อม นี่คือบรรยากาศโดยรอบของหอศิลป์ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ
มาสั่งข้าวนะคะ ร้านจะประมาณนี้ ร้านอยู่ชั้นสี่แล้วก็สั่งเหมือนกันหมดเลยก็คือ
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยจั๊บยวน แต่ว่าเมนูในร้านอ่ะ มันจะมีแบบอันนี้เป็นน้ำน่ากินมาก คือนิวกับเพื่อนนะเลือกกินก๋วยจั๊บเพราะว่าเล็งมาตั้งแต่หน้าร้านแล้ว ราคาก็จะประมาณนี้เมนู ที่สยามยังไม่หยุดแบบ วาเลนไทน์ สีชมพูทั้งถนนเลยอะทุกคน น่ารักอะตาหวานมากเลย น่ารัก กระต่ายตัวใหญ่สีชมพูน่ารักมาก ดมยาดมแล้วเหรอ ยังสู้อยู่ อันนี้คือตึกใหม่นะคะ ที่เพื่อนบอกแล้วก็วันนี้เราจะมาถ่ายรูปที่นี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ ก็ one day trip วันนี้นะคะ ได้รูปครบแล้ว กิจกรรมวาเลนไทน์อะเต็มถนนเลย จริงๆใจเราสามคนอะอยากจะได้ feel แบบ street street อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้สนุกมาก ได้รูปตามที่ต้องการนะ เพราะว่าได้ถ่ายหลายจุดเลย ตั้งแต่หอศิลป์แล้ว
แต่งตัวสีนี้จะถ่ายได้กับทุกมุมทุกช็อตจริงๆทุกคนทุกสถานการณ์
ใช่
outfit เจ๊แป้งนะคะ น่ารักมาก
ก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าร้อนมากเลยสยามอาจจะต้องมาช่วงเย็นๆหน่อยเนาะ
ก็ต้องสู้หน่อยใช่ไหมสู้ชีวิต
สู้มากเลย แต่หอศิลป์โอเคมากเลยนะคะ สวยมาก
สรุปก็คือชอบหอศิลป์ทั้งสามคนนะคะศิลปะบางอย่างอาจจะแบบเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เออก็โอเคก็ยังพอมีมุมให้เราถ่ายรูปนะคะ รวมๆก็คือสนุกเดี๋ยวจะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับเทปนี้บ๊ายบาย